นี่นะครับ เศษผง เดี๋ยวผมจะไปเข้ากล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ เพื่อขยายให้เนื้อ ให้ทุกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับ ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็ก แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในคลิปว่าเศษผงเหล่านี้มันมีอะไรบ้าง ที่เราเห็น นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าในเนื้อองค์พระเนี่ยมวลสารที่เราส่องเห็นกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อย่างอันเนี้ยเม็ดสี ตอนนี้เราจะเห็นเม็ดสีส้มกับสีแดงใช่ไหมครับ สีส้ม จะเป็น เศษพระ ซุ้มกอนะครับ อันเนี้ยได้พระองค์เนี้ยได้จาก เอ่อ เศษพระหักจากองค์สมเด็จดำนะครับ สีดำเนี่ยจะเป็นพวกตระกูลดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้านะครับ แล้วก็ สีเขียวเล็กๆ อันเนี้ยคือผงหยกนะครับ สีเขียวเม็ดเล็กเม็ดเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองซูมดูว่าสามารถซูมได้ลึกกว่านี้อีกหรือเปล่า อ่าโอเค เดี๋ยวจะให้ดูแร่หยกนะครับ สักครู่ เพราะเม็ดมันเล็กมาก การจับ พระบางทีพระมันเลือนหายไปแล้ว อ่า ดูสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือ ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอขยายให้ ชัดๆหน่อย นี้กำลังขยายที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านะครับ จะเห็น สีน้ำเงินแล้วก็คราบสีขาวเนี่ย อันนี้คือเศษผงผงพุทธคุณนะครับ สีเหลือง เศษผงพุทธคุณเหมือนกันนะครับ อ่า นี่สีแดง เนี่ยครับ สีสีน้ำเงิน สีแดง เนี่ยนะครับ เศษผงหยก เพราะว่าผงหยกเนี่ย จะเล็กมาก เดี๋ยวผมค่อยๆขยับ อันนี้คือผง เนี่ยดู ผงถ่านนะครับ ที่ผ่านอายุ ขึ้นมาแล้วจะมีความ แห้งสนิทเลยนะครับ เนี่ย ในพระสมเด็จมวลสารท่านจะจัดมากจะเยอะมาก เนี่ยสีเขียว ผงหยกนะครับ สีแดงนี่ก็คือเม็ดซุ้มกอ เดี๋ยวขยายรูปในน้ำเงินให้ชัดๆอีกหน่อยนะครับ โอเค เนี่ยครับ เศษ จะเล็กมากเลยนะครับ อ่า เม็ดนี้นะครับ ดูก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นเศษผงพุทธคุณนะครับ อ่า ผงแดงๆ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเศษ <coughs> พระ ไอ้เศษผงพุทธคุณดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเหมือนกันนะครับ ลักษณะจะเป็นสีแดง อ่า วันนี้ก็จะมีเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเศษสีเขียวเล็กๆนี่นะครับ เพราะมันเล็กมากผม อ่า นี่ครับ เนี่ยสีเขียวๆนี่นะครับเป็นผงหยก นี่อีกนะครับผงหยก เศษนี้ผมยังไม่เจอ ผงที่เป็น แร่เหล็กไหลนะครับ เจอแต่เป็น เศษผงพระ เนี่ยเขียวๆนี้ก็คือผงหยกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเขียวๆผงหยก โอเค คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ